สวัสดีเช้านะคะ เช้าวันอังคารนะคะ สวัสดีเช้าที่สดใสเบิ่งค่ะ บรรยากาศโรงเรียนคุณครู สวยงาม ชุ่มชื่นค่ะ ชุ่มชื่นหัวใจ มาถึงก็อากาศดีนะคะเนาะ สนามเปตอง อ่านะคะมื้อนี้คุณครูก็สิมีแนวมาเว้าสู่ฟังว่า อ่า เห็นคุณครูไปคอมเมนต์โพสต์ อ่า ไปโพสต์บ่อยๆว่า อ่า ขอบคุณผู้ติดตามที่เขามาติดตามคุณครู เดี๋ยวคุณครูสิเข้าไปติดตามกลับจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็สิพากันว่า เอ้า เป็นหยังคือบ่ฮอดบ้านจักเทื่อ เป็นหยังคือบ่มาติดตามกลับจักเทื่อจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ คุณครูนะคะ สองวันแล้วที่โดนจำกัดเรื่องการติดตาม เมื่อคืนก็ไปติดตามประมาณยี่สิบกว่าคนนะคะ ก็โดนจำกัดไปอีกแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมง รู้ทั้งรู้ว่า อ่า เจ้าของนะคะ รู้ทั้งรู้อยู่ว่าเจ้าของนี่จะโดนจำกัดข้อความ อ่า การ การกดติดตาม แต่ว่าก็เผลอไป เผลอไปตรงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะว่า เพราะว่ารู้ว่าเห็นเพิ่นน่ะค่ะ เข้ามาคอมเมนต์เจ้าของยาวยาว แล้วก็เหมือนแบบว่าอยากต้องการกำลังใจจากเราแม่นบ่ เราก็ไปคอมเมนต์เพิ่นกลับ แล้วก็ไปกดติดตามเพื่อสิไป ไปเติมแรงใจให้เพิ่น แล้วก็โดนจำกัดไปค่ะ ก็เผลอไป ก็เลยรู้ อ่า ต่อไปนี้คุณครูจะไปให้มื้อละสิบห้าบ้านพอเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะไม่ได้ปิดกั้นยาวนาน อาจจะ อาจจะเป็นช่วง คือเขาก็อาจสิบ่ได้จำกัด อ่า ใน ในช่วงนั้นดอก แต่ว่าคุณครูน่ะว่างตอนเย็น คุณครูก็ไปติดตามตอนเย็น มันอาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราทำ มันเลยเฮ็ดให้โดนปิดกั้น ถ้า ถ้าสมมุติว่าต่อไปนี้นะคะ คุณครูติดตาม คุณครูจะเว้นระยะห่างให้ ก็คือมื้อยามกลางวันนี่ อ่า นอกเหนือจากคุณครูสอนเสร็จแล้ว คุณครูก็จะคอยไปติดตามให้ไปเรื่อยเรื่อยนะคะ แต่ว่าตอนเย็นน่ะ คุณครูก็จะพยายามไปกดติดตามแล้วก็ลด ลดลงนะคะ คุณครูก็แคปหน้าจอมาให้เบิ่งอยู่ว่าคุณครูน่ะโดนจำกัดอีหลีนะคะ บ่ได้ บ่ได้มาตั๋วว่า อ่า ยามนั้นก็ว่าสิมาติดตามกลับก็บ่เห็นมาจักเทื่อจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าน้อยใจกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่มาคอมเมนต์โพสต์ให้คุณครูน่ะค่ะ ที่คุณครูไปตอบกลับแค่กดหัวใจให้ ก็อย่าน้อยใจอย่าเครียดให้คุณครูเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าครูน่ะค่ะ เหมือนโดนปิดกั้นคอมเมนต์ ถ้าคุณครูเข้าไปตอบกลับทุกทุกคนในหั้นแล้ว เวลาไปเยี่ยมบ้าน มันสิขึ้นจุดเหลืองให้เลยค่ะ จะปรากฏเมื่อออนไลน์ ก็คือมันจะบ่โชว์ให้ บ่โชว์ให้เห็น แต่ว่ามันก็สิมาโชว์ให้เห็นทีหลังหลายมื้อมา เหมือนแบบ เหมือนโดนปิดกั้นคอมเมนต์นั้น ถ้าคุณครูบืนเฮ็ดไปต่อจั่งซี้ ครูก็ย้านมันแบบผิดกฎอะไรไหม ถ้าเราผิดกฎบ่อยไป มันก็สิมีผลให้เราน่ะค่ะ บ่สามารถคอมเมนต์ได้เลยจั่งซี้นะ คุณครูก็หยุด เวลาโดน โดนจุดสีเหลืองขึ้นคุณครูจะหยุดนะคะ ถ้าบ้านหลังใดที่เห็นคุณครู ไปเบิ่ง คุณครูจะไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะคอมเมนต์ให้ไม่ได้ ก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าอยากให้ อยากให้คอมเมนต์เนาะ ถึงคุณครูจะคอมเมนต์ให้บ่ได้ในมื้อนั้นก็คือ คุณครูก็จะไปกดหัวใจให้ อันนั้นคือคุณครูดูคลิปจบแล้วนะคะ คุณครูถึงไปกดหัวใจให้ ก็คือไปเติมกำลังใจให้ในส่วนใดส่วนหนึ่ง บ่อยากให้ขาดหายไป ก็อย่าน้อยใจที่คุณครูบ่คอมเมนต์ให้เหมือน เหมือนกับทุกๆคนที่เข้ามาบ้านคุณครูเนาะค่ะเนาะ อ่า เรื่องตอบกลับคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ มันโดนจำกัดค่ะ คุณครูแคปหน้าจอไว้เมื่อคืนนี้เพื่อมา อ่า มาให้เบิ่งว่านี่ล่ะเหตุผลที่คุณครูคือ คือบ่ตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเฮ็ดคลิปต่อให้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่เนาะค่ะ ถ้าเวลาคุณครูคอมเมนต์หลายๆ มันสิขึ้นแบบนี้ค่ะ จะปรากฏเมื่อออนไลน์ คุณครูก็ต้องได้งดนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะ นี่โดนไปจำกัดไปอีกแล้วค่ะ เพิ่มไปประมาณยี่สิบกว่าคนเนาะค่ะเนาะ ก็ระวังไว้ค่ะเรื่องแบบนี้ มื้อนี้สองทุ่มค่ะ จั่งสิสามารถกดติดตามได้อีกค่ะ